ของแต่งเป็นล้านมีไม่กี่คันในประเทศนะครับกับชุดแต่ง RTR สวัสดีครับสวัสดีครับโยนะครับมาเจอผมนะครับเช่นเคยวันนี้ผมนะครับก็จะมากับ เขาเรียกว่าอะไรดีครับม้าป่าม้าป่าม้าป่านะครับมันต้องสีดำแบบนี้นะครับมันถึงจะดู แบบดุหน่อยนะครับเขาเรียกว่าม้าป่านะครับก็คือ Ford Mustang นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองจุดสาม EcoBoost แต่หลายคนบอกว่าหน้าตามันแล้วทำไมมันแปลกเหลือเกิน <coughs> แปลกเหลือเกินแปลกเพราะอะไร <coughs> นะครับให้ดูก่อนนะครับว่าแปลกเพราะอะไรมันมีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างมันแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับทีละนิดทีละหน่อยว่ามันแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าของแต่งนะครับ RTR มันหมายความว่าอะไรนะครับ มันเป็นสำนักแต่งนะครับ RTR มันเป็นชุดแต่งของรถดิฟถ้าเราเห็นเมืองนอกนะครับเห็นรถดิฟนะครับถ้ามันอยู่ใน Ford นะครับนั่นแหละครับตัว รถดิฟของชุดแต่ง RTR นะครับคันนี้นะครับบอกราคากันเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแยกย่อยว่าทำไมราคาคันนี้มันประมาณนี้แล้วมันคุ้มหรือเปล่าวันนี้เปิดราคานะครับอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทอย่าเพิ่งคิดว่าแพงถ้ายังไม่ได้เห็นรถถ้ายังไม่ได้ดูรายละเอียดถ้ายังไม่ได้ รู้ลึกว่า detail มันเป็นยังไงอย่าติอย่าเพิ่งติผมก่อนนะครับเริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากฝาโปรงนะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับดูนะครับแล้วก็มันจะมีที่ติดอยู่กระจกนะครับผมต้องเรียนแจ้งกับลูกค้าที่น่ารักแบบนี้นะครับว่าสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับมันเป็นสติ๊กเกอร์ที่สั่งมาจากนอกนะครับสั่งมาจาก ยู เอส เอ อ่ะส่วนมาข้างหน้าข้างหน้านี่ก็จะเป็นกระจังหน้าของเขาเลยนะครับข้างล่างไม่ใช่นะครับมีตรงนี้นะครับใช่นะครับเป็นชุดแต่ง นะแล้วตรงนี้หลายคนบอกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้มันดูเหมือนไม่มีมิติ แต่พอสตาร์ทนะครับมันจะมีไฟขึ้นมานะครับตัวนี้มันก็ดูสวยขึ้นดูมีมิติขึ้นดูล้ำขึ้นแล้วก็ได้สเกิร์ตข้างหน้านะครับปีกนะครับสเกิร์ตรอบคันไล่กันมาเลยครับไล่กันมาข้างๆตัวข้างๆก่อนจะลงไปที่ซุ้มล้อนะครับพี่น้องครับที่น่ารักทุกท่าน ตรงนี้นะครับแก้มตรงนี้ต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับว่าชุดนี้นะครับมันเป็นชุดแต่งชุดแต่งนะครับไม่ได้มาแปะมันถอดยกแก้มเลยนะครับ ถอดทั้งแก้มไปถึง ระบบนะครับช่วงล่างก่อนที่จะเข้าไปสู่ข้างหลังนะครับตัวนี้ล้อนะครับเป็นล้อของนิดนะครับยี่ห้อของนิดนะครับล้อขอบยี่สิบใช้ยางของโตโยนะครับยางโตโยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ารถ ระดับนี้นะครับส่วนมากถ้าไม่ใส่โตโยก็จะใส่มิชลินกันล้อนี้ก็ชุดหนึ่งถ้าสี่ล้อก็อยู่ประมาณนะครับเป็นแสนแล้วนะครับส่วนสิ่งที่อยู่ข้างในของท่านก็คือ Brembo นะครับหก pot ตัวนี้จะเป็น Brembo หก pot นะครับของ จี ที เอส ชุดนี้เท่าไหร่ถ้าราคาของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ แสนหกหมื่น หกหมื่นสองพัน สองล้อนี้ก็ สามแสน กว่า นะครับถ้าสี่ล้อนะครับก็ประมาณ หกแสน กว่าบาทส่วนกาบข้างตรงนี้ก็เป็นชุดแต่ง ของ อาร์ ที เอส เหมือนกัน อาร์ ที อาร์ เหมือนกันเนี่ยชุดแต่งส่วนข้างหลังข้างหลังก็ได้มาสี่ pot นะครับชุดล้อตัวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณแสนห้านะครับสองฝั่งก็ สามแสน ตรงนี้คืออะไร เบรกไฟฟ้าคือรถพวกนี้นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะทำเบรกเบรกแยกมาเป็นตัวเล็กๆคือเบรกระบบเบรกไฟฟ้าเวลาเราข้างในนะครับก็คือเบรกไฟฟ้าก็คือเบรกมือนี่แหละครับเบรกไฟฟ้าจะจับแยกไว้อยู่ นะครับแต่เวลาเราเบรกจริงๆตัวที่มันจับคือตัวนี้ นี่คือ Brembo สี่ pot นะครับของ จี ที เอส นะครับชุดนี้ก็แสนห้าสองฝั่ง สามแสน ตรงนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นตัวของ RTR เหมือนกัน เป็นชุดแต่งประตูมองข้ามไปไม่ได้ของเดิมจะไม่มีตัวนี้คือของแต่งเป็นชุดแต่งของเขา มันดูรถใหญ่ขึ้นมีมิติและดูสวยงามขึ้นนะครับดูดุดันขึ้นนะครับข้างบนตัวนี้นะครับชิ้นพลาสติกอันเล็กๆแบบนี้ครับมาดูใกล้ๆอันนี้ของเดิมนะครับแต่ตัวนี้หมื่นกว่าบาท เนี่ยชิ้นแค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย หมื่นกว่าบาทก็ดูรวมๆนะครับรถเป็นรถสีดำแต่ไมล์น้อยมากต้องบอกก่อนว่าไมล์หมื่นต้นนะครับคันนี้ไมล์หมื่นต้นนะส่วนเราไปดูนะครับข้างในเปิดมานี่ว้าวเลยอันดับแรกนะครับผมให้ดูก่อนนะครับทำมาหมดอย่าว่าเกือบหมดเลยผมว่าหมดดีกว่าชิ้นไหนที่ถอดเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนหมด เห็นไหมครับ ชิ้นไหนที่ถอดเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนหมดแล้วก็ พระเอกเลยนะครับสำหรับภายใน Recaro นะครับ Recaro นะครับตัวนี้นะครับเป็นเบาะ Recaro นะครับคู่นี้ก็ประมาณ สองแสน บาทนะครับ Recaro นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว ซี เอส นะครับตัวนี้นะนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับเป็นคาร์บอนเห็นไหมครับ ส่วนที่ชอบนะครับก็คือลายลายผ้าจะเป็นลายคาร์บอนเห็นไหมครับ ลายผ้าจะเป็นลายคาร์บอนส่วนตรงกลางจะเป็นหนัง Alcantara เป็นหนังทนไฟคุณภาพนะครับเกรดดีมากแล้วก็ ดูรายละเอียดนะครับให้ดูช้าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับ คาร์บอนหมดทุกจุดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เกรดนะครับเป็นตัวตรงรุ่นนะครับเจ้าของเดิมก็สั่งมาจากเว็บเซลบี้ นะครับเซลบี้ก็เป็นสำนักนะครับสำนักแต่งรถนะครับเห็นไหมครับตรงกลางนี่ครับตรงรุ่นเลยนะครับถอดแล้วเสียบเข้าไปได้เลย นะครับเดี๋ยว ให้คุณตากล้องนะครับเหยียบเบรกเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่า ไมล์เท่าไหร่เห็นไหมครับไมล์เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ นี่คือไมล์น้อยมากนะครับได้รถสภาพนี้ของแต่งล้นๆอีกต่างหากนะครับนี่เราดูภายในนะครับภายในนี่ใหม่มาก ตรงไหนที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ได้เป็นเกือบทุกจุดนะครับทุกอย่างนะครับสวยนะครับคันนี้นะครับแรงม้าที่ขึ้น test dyno ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แรงนะครับลองไปข้างหลังดูครับลองเร่งเสียงให้ฟังนิดนึง อ่าครับ พอประมาณนะครับ นี่นะครับรถ เห็นไหมครับมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง ได้ยินนะครับ นี่จังหวะ slow slow จังหวะ slow นะเพราะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากัน ตรงนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับก็มีกรองอากาศ นะครับห้องเครื่อง สวยๆนะครับเนียนๆนะครับตรงนี้ก็มีกรองอากาศนะครับ กรองอากาศมีอะไรบ้างอีกนะครับอินเตอร์นะครับข้างล่างนะครับตรงนี้คืออะไรนะครับ หม้อน้ำ เปลี่ยนมาเป็นของ มิชิโมโต้ นะครับตัวนี้นะครับก็กลมกลืนกับเครื่องเครื่องไม่ได้ทำอะไรนะครับเครื่อง ไม่ได้ทำอะไรฝาเดิมแต่อยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงตัวดักไอ นะครับ และสิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้เปลี่ยนเทอร์โบมันด้วยนี่ครับเทอร์โบเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาจากไหนทำดีหรือเปล่านะครับเปลี่ยนมาจาก Ford Performance นะครับเปลี่ยนมาจาก Ford Performance นะครับเปลี่ยนเทอร์โบมาเรียบร้อยนะครับ Ford Performance แล้วก็ camshaft หลายคนบอกว่า camshaft อยู่ตรงไหนนะครับก็ไม่อยากเจาะลึกบอกแค่ว่า ทำมาแล้วเปลี่ยน camshaft มาแล้วนะครับแล้วก็อัตราเร่งนะครับดีมากนะครับคันนี้ถ้านึกถึง Ford Mustang นะครับนึกถึง Ford Mustang RTR ให้นึกถึงตองหนึ่ง Kitsadagoodcar ให้นึกถึงตองหนึ่ง Kitsadagoodcar วันนี้สวัสดีครับ